เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 19 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้เอาละยังไงบราซิลหัวใจไทยอัปเดตล่าสุดไมคอนคาร์โดโซโอกาสเล่นทีมชาติไทยเป็นอย่างไรโดยการนี้ทางด้านของอาจจะได้เห็นไอ้หนูคนนี้ผนึกกำลังกับทางด้านของชนาธิปสงกรสินก็เป็นได้จากประเด็นไมคอนคาร์โดโซแนวรุกบราซิลหัวใจไทยลูกชายของดักรัสคาร์โดโซอดีตดาวยิงระดับตำนานชาวไทยชาวลีกชาวบราซิลนะฮะแสดงความต้องการที่จะเล่นให้กับทางทีมชาติไทยโดยแฟนบอลไทยต่างมองเป็นเสียงเดียวกันนะว่าหากทีมชาติไทยได้นักเตะสไตล์การเล่นแบบนี้พร้อมทั้งมีความสามารถเฉพาะตัวที่สูงเข้าสู่ทีมแบบนี้เราจะสามารถยกระดับทีมชาติไทยได้สูงอย่างแน่นอนนะ ล่าสุดนั้นผู้เชี่ยวชาญแจงเส้นทางการได้สัญชาติของไมคอนคาร์โดโซโดยนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ว่าได้ทราบถึงข่าวนี้แล้วซึ่งตัวเด็กเองก็ยังคงมีอายุไม่ครบ 20 ปีเนื่องจากตามระเบียบเงื่อนไขขอสัญชาติจะต้องมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์และบรรลุนิติภาวะเสียก่อนนะแต่ทั้งนี้ต้องตนจะขอไปปรึกษาและพูดคุยกับทางนายอรรถนิตสัมพันธรัตน์อธิการกรมปกครองก่อนว่าจะมีแนวทางในการช่วยเหลืออย่างไรบ้างและหากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งแต่ผมเป็นว่างานนี้อนาคตของเจ้าหนูไมคอนคาร์โดโซเริ่มสดใสยังไงก็ฝากให้เขามีโอกาสได้ร่วมทีมชาติไทยโดยเร็ววันด้วยนะครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูไมคอนคาร์โดโซคนนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับสื่อญี่ปุ่นทึ่งแนวรุกไทย 3 คนแม้ว่าขาดชนาธิปสงกรสินไปก็ตามทีโดยงานนี้ญี่ปุ่นมองว่า 3S ขุนพลตัวฉกาจของทางอิชิอินั้นสื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวว่า 3 แนวรุกทีมชาติไทยสร้างความยากลำบากให้กับแนวรับของคีร์กิสถานซึ่งในรายงานข่าวสื่อชื่อดังของญี่ปุ่นพูดถึงการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์นัดแรกของทีมในกลุ่ม F คีร์กิสถานทีมอันดับที่ 98 ของโลก จบจัดอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกส่วนไทยนั้นรั้งอันดับที่ 113 ฟีฟ่าแรงกิ้งโลกสื่อญี่ปุ่นได้พูดถึงรูปแบบการเล่นอย่างเป็นระบบของมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชคนใหม่ที่ประเดิมแมตช์ทางการครั้งแรกกับไทยพร้อมกับได้พูดถึงประสิทธิภาพแนวรุกของไทยในเกมนี้แม้ทีมจะขาด2นักเตะหลักอย่างทางชนาธิปสงกรสินแต่ทีมของอิชิอิเลือกใช้งาน3ผู้เล่นตำแหน่งแนวรุกที่สร้างปัญหาให้กับแนวรับคู่แข่งคีร์กิสถานเป็นอย่างมากทางสื่อญี่ปุ่นชื่นชมสุภโชคสารชาติผู้เล่นจากทางทีมเจลีกใช้การเลี้ยงที่มีความดุดันในการเข้าโจมตียังได้พูดถึงสุพนัทเหมือนตาตัวรุกวัย 21 ปีที่ใช้ความเร็วในการสร้างปัญหาให้กับคีร์กิสถานและเกือบจะทำประตูได้ถึง2ครั้งพร้อมทั้งยังมีได้ชื่นชมความเป็นกองหน้าที่ ยืนถูกที่ถูกเวลาอย่างทางสุภชัยใจเด็ดจัดการยิง2ประตูในเกมนี้นาทีที่ 26 และก็อีก1ประตูในครึ่งหลังและนั่นเป็นชัยชนะนัดแรกของมาสดาอิชิอิกับทางทีมชาติไทยทางสื่อญี่ปุ่นกำลังจับตาความสำเร็จของอิชิอิในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์แรกกับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้นั่นเองครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรก็มีคนมาให้กำลังใจเยอะพอสมควรเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอบานกันครับอะไรยังไงความรู้สึกแฟนอาเซียนหลังเข็น ทีมชาติไทยรั้งอันดับ1กลุ่มเอเชียนคัพ 2023 นะ โดยงานนี้สร้างผลงานกระหึ่มเวทีเอเชียเก็บชัยชนะครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์นัดเปิดสนามในครั้งนี้พร้อมกับขึ้นรั้งอันดับที่ 1 ของกลุ่มในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ โดยความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนนะฮะหลังเห็นทีมชาติไทยรั้งอันดับ 1 ของกลุ่มเอเชียนคัพ 2023 ในครั้งนี้ เริ่มที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันเป็นการเล่นที่ดีที่สุดนะเกมที่ดีที่สุดของประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์คือคนทีมเดียวที่จากอาเซียนที่สามารถจะอยู่ในอันดับหนึ่งของกลุ่มได้ยินดีด้วยนะคอมเมนต์ต่อมาพวกคุณน่าทึ่งเป็นอย่างมากอันดับหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเสียแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเมื่อไทยมีโอกาสเข้ารอบต่อไปสูงมากในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาแม้แต่ซาอุดิอาระเบียยังอยู่ในอันดับที่เป็นรองไทย คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าเกมหน้าไทยจะชนะกันอีกครั้งในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาความภาคภูมิใจของอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาเก่งมากพี่ไทยการสนับสนุนจากเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามไทยญี่ปุ่นเป็น3ทีมโปรดของฉันขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยประเทศไทยเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์อย่างแท้จริงทีมเดียวที่จะชนะจากอาเซียนแต่ผลงานที่ดีที่สุดจนถึงตอนนี้ก็คือเวียดนามหวังว่าทีมชาติของฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเอาชนะพวกเขาในนัดที่2นี้ คอมเมนต์ต่อมามายินดีกับประเทศไทยด้วยนั่นคือผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาเลยทีเดียวนะ คอมเมนต์ต่อมารักกี้โชคดีนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยประเทศไทยคุณสมควรได้3แต้มในนัดนี้รักษาความแข็งแกร่งด้วยผลงานที่ดีที่สุดสำหรับนัดต่อไปในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยพวกเราภูมิใจในตัวคุณเป็นอย่างมากจากแฟนบอลอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาชัยชนะนัดแรกของทีมจากอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์แข็งแกร่งเป็นอย่างมากจากแฟนบอลมาเลเซียคอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยเป็นแนวหน้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่เสมอขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยนะและคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าไทยแลนด์อยู่ในระดับที่แตกต่างจากทีมในอาเซียนเป็นอย่างมากในครั้งนี้และผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าแฟนๆนะฮะได้คอมเมนต์มาพูดคุยและก็ได้บอกเลยนะว่าไทยเป็นตัวแทนจากทางทวีปอาเซียนเพราะฉะนั้นสู้กันต่อไปทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกระหึ่มเอเชียเลยนะเมื่อทางปาร์คฮังซอเขากลับมาแล้วและได้งานใหม่แล้ววางเป้าสู่ระดับสูงทันที โดยงานนี้กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนอาเซียนทันทีเมื่อทางปาร์คฮังซออดีตยอดกุนซือทีมชาติเวียดนามชาวเกาหลีใต้ได้งานใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งกุนซือชาวเกาหลีใต้ตัดสินใจแยกทางกับทีมชาติเวียดนามหลังจบการแข่งขัน AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ฐานะรองแชมป์หลังพ่ายแพ้กับทางทีมชาติไทยไปล่าสุดนั้นปาร์คฮังซอได้งานใหม่เป็นที่เรียบร้อยโดยเข้ารับตำแหน่งที่ปรึกษาให้กับบิ๊กนิน ทีมสโมสรไฟที่เพิ่งจะถูกจัดตั้งขึ้นและกำลังแข่งขันในลีกเวียดนามระดับ 3 พร้อมกับวางเป้าหมายพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของเวียดนามทั้งนี้ก่อนหน้านี้ปาร์คฮังซอเพิ่งจะเปิดใจสนคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ก่อนที่สุดท้ายแล้วทีมชาติไทยจะเลือกมาสดาอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ในครั้งนี้เพิ่มเติมแทนนะ ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกตาพอสมควรแต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะปาร์คฮังซอสุดท้ายเขาก็ได้มาคุมเวียดนามลีก 3 เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเขาก็คือลุยไปยังลีกสูงสุดต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร อนาคตของปาร์คฮังซอ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับย้อนดูขุมกำลังทีมชาติไทยปะทะโอมานในศึกเอเชียนคัพ 2 ครั้งก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติทวีปเอเชียรายการเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันระหว่างวันที่ 12 มกราคม ถึง 10 กุมภาพันธ์ ไทยอยู่ร่วมสายซาอุดิอาระเบีย โอมาน คีร์กิสถาน เกมแรกไทยเดินหน้าเก็บชัยเหนือคีร์กิสถานไป 2-0 เก็บ 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยนัดต่อไปวันที่ 21 มกราคมทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทางทีมชาติโอมาน ซึ่งเป็นเกมชี้ชะตาในการเข้ารอบในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบสุดท้ายไทยเคยพบกับโอมานมาแล้ว 2 ครั้งในช่วงปี 2004 และก็ 2007 ซึ่งต่างฝ่ายต่างเก็บชัยชนะได้ทีมละครั้งนะฮะนี่คือขุมกำลังทีมชาติไทย 2 เกมก่อนหน้านี้ที่โดนกับทางทีมชาติโอมานในช่วงปี 2004 ไทยแพ้โอมานไป 0-2 ศึกเอเชียนคัพโดย 11 ผู้เล่นทีมชาติไทยในตอนนั้นก็จะมีพานุวัฒน์ตั้งอนุรักษ์ รังสรรค์ วิวัฒน์ชัยโชค นิเวศ สิริวงศ์ ธาดา คีระราย โชคทวีพรหมรัตน์ โพเปรนดี พิชิตพงษ์ เฉยชิว ณรงค์ศักดิ์ วชิราบาล อาศิวะ สิงห์ทอง สุธีสุขสมกิจ และก็สรยุทธชัยคำดี ส่วนผู้ทำประตูนะฮะไม่มีนะฮะตอนนั้น แต่ผู้ฝึกสอนก็จะเป็นชัดชัยพหลแพทย์ในครั้งนี้ส่วนวันที่ 8 กรกฎาคมปี 2007 ไทยชนะโอมานไป 2-0 ศึกเอเชียนคัพ 2007 ในตอนนั้น 11 ผู้เล่นทีมชาติไทยก็จะมีศรีทวีชัยหทัยรัตนกุล ณัฐพรพันฤทธิ์ เกียรติประวุฒิสายแวว นิเวศสิริวงศ์ สุรีสุขสมกิจ นิรุตสุระเสียง ดัสกรทองเหลา ตะวันศรีปาน เทิดศักดิ์ใจมั่น กิตติศักดิ์เสนาเมือง สุธีสุขสมกิจ โดยผู้ทำประตูตอนนั้นก็จะมีพิพัฒน์ต้นกัญญานะฮะตัวสำรองทำไป2ประตูแล้วก็ธีรเทพวิโนไทยเก็บไป2แอสซิสต์โดยผู้ฝึกสอนตอนนั้นก็จะเป็นดร.ชาญวิทย์ผลชีวินนั่นครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 19 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ